ระหว่าง แคว้นมัลละ กับแคว้นวัชชีนะครับ แล้วก็ว่ากันว่าเป็นสถานที่ที่พุทธเจ้าได้มอบบาตรให้ แคว้นวัชชีแล้วก็ได้สร้างเป็นเจดีย์บรรจุบาตรที่นี่นะครับ แต่ว่ารูปทรงคล้ายๆกับบุโรพุทโธนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ค้นค้น รูปลักษณะแบบทั้งหมด แต่ว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่มาก นะครับจะเรียกว่าใหญ่ที่สุด ในอินเดียก็ว่าได้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เพราะว่ารอบฐานที่พวกเราเห็นเนี่ย รอบๆใหญ่มากนะครับ ในครั้งสมัยพุทธกาล หรือว่าในครั้งสมัยโบราณก็คงจะนะครับหรือว่ามี ความสวยสดงดงาม แต่ว่าพุทธรูปก็ดีอะไรก็ดีที่อยู่ตามช่องตามอะไรเนี่ยก็ ถูกเคลื่อนย้ายนะครับ ไป เก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์หรือว่าสูญหายไปนะครับตามกาลเวลา พวกเรามาที่นี่ก็คือมาตอกย้ำ ความศรัทธาว่าคนในสมัยโบราณเนี่ยท่านสร้างได้ยังไงนะครับ หลายที่อย่างถ้ำอชันตาหรือว่าถ้ำอโรรา หรือว่าสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา การก่อสร้างสมัยโบราณเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยี คือยังไม่ทันสมัย ต้องใช้กำลัง กำลังกายและที่สำคัญคือกำลังศรัทธา คือต้องมีศรัทธาที่จะทำได้สร้างได้ บางสถานที่นี่นะ ไม่ไม่คิดว่าจะทำได้อย่างถ้ำอชันตาโลล่าเพราะว่าต้องใช้การเจาะหินใช้การแกะลาย อย่างที่นี่ก็เหมือนกันนะครับเจดีย์ที่ชื่อว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่มาก ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่สร้างด้วยความศรัทธา แล้วก็แสดงออกถึงความ เคารพสักการะระลึกถึงคุณของพระศาสดา ถึงแม้ว่าผู้สร้างจะตายไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่สิ่งที่สร้างเนี่ย ก็เหมือนกับยังไม่ตาย ฉะนั้นในเรื่องของศาสนวัตถุเนี่ยถามว่าจำเป็นไหม บางอย่างก็จำเป็น การก่อสร้างเพื่อใช้นะครับในส่วนที่เราต้องใช้กุฏิศาลาห้องน้ำ อันนี้เพื่อใช้ การก่อสร้างบางอย่างนี้สร้างเพื่อโชว์ มีงานสถาปัตยกรรม มีความศรัทธาที่แสดงออกถึงความตั้งใจ ในการก่อสร้างสิ่งเหล่านั้น ทำให้เกิดความสวยงามละเอียดปราณีต ในเรื่องการก่อสร้างทั้งรูปลักษณะ ทั้งลายหรือว่าอะไรหลายอย่างที่เราเห็นที่เป็น เหมือนกับ การแสดงออกถึงความศรัทธาอย่างการ สร้างพระพุทธรูปก็ดีหรือว่าการสร้าง หลายสิ่งหลายอย่างที่ แสดงออกถึงความศรัทธาและก็ความตั้งใจเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าจะยาก แต่ว่าก็สามารถที่จะทำได้ วันนี้เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาทางด้าน งานสถาปัตยกรรม ที่ส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่า คนสมัยก่อนเนี่ยเขาศรัทธายังไง สิ่งเหล่านั้นสร้างแล้วก็ยังได้โชว์ให้ผู้คนได้เห็น เป็นมรดกให้กับลูกหลาน คนต่างประเทศคนต่างชาติไปกราบไปไหว้ไปชมถึงจะไม่ได้กราบไหว้เขาก็ไปชมเหมือนกับพวกเรามาเนี่ย สิ่งเหล่านี้ก็เลยเป็นมรดก สร้างไว้โชว์ ให้เห็นความศรัทธาเห็นความสวยงาม ก็เป็นบุญนะครับ ในส่วนของผู้สร้างถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นมรดกให้กับศาสนา สร้างเพื่อบูชาเนี่ย การสร้างเพื่อบูชาเนี่ย สร้างเพื่อนอบน้อมระลึกถึงคุณของพระศาสดา อย่างเราสร้างพระเจดีย์หรือว่าสร้างพระพุทธรูปหรือว่าเครื่องหมายสัญลักษณ์ ให้เราได้กราบสักการะบูชาระลึกถึง คุณของพระศาสดา ที่เราจะนำไปสู่การปฏิบัติให้ยิ่งขึ้น อย่างเวลาที่เราไปพระธาตุหรือว่าไปสถานที่สำคัญ เมื่อเรากราบแล้วเราก็พากันปฏิบัติด้วย บางคนอาจจะมองว่าสร้างแล้วเนี่ย การกราบไหว้การอ้อนวอนหรือว่าการแบบยังไม่สามารถเข้าถึงธรรม อันนี้เราก็อย่าไปสรุปทั้งหมดอาจจะมีบางคนที่ไปกราบไหว้อ้อนวอนบนบาน ด้วยความอยากได้หรือว่าด้วยความปรารถนาอยากพ้นทุกข์เหมือนกัน แต่ว่าบางครั้งยังไม่สามารถที่จะเอาธรรมะไปปฏิบัติได้ ก็เอาความรู้สึกทางจิตใจว่าเมื่อเราได้กราบได้ไหว้ได้ขอ เหมือนก็เป็นพลัง ในการที่จะไปทำในสิ่งเหล่านั้นให้ได้ เป็นความรู้สึกที่มีคุณค่า บางครั้งบางคนนี่เหมือนกับหมดกำลังแล้ว ไม่มีกำลังใจท้อถอย แต่ว่าพอมากราบพระหรือว่ากราบสถานที่สำคัญ มีกำลังใจ อ้อนวอนจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะขอไว้ก่อน จากการขอนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาได้คิดว่าเขาต้องทำเมื่อได้ขอแล้ว ในการที่เขามีกำลังใจก็ทำให้เขาแบบลดความกังวลลดความทุกข์หรือว่าความรู้สึกที่เหมือนกับไม่สู้มีกำลังใจที่จะกลับมาสู้ ฉะนั้นการอ้อนวอนบนบานไม่ใช่ทางในการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่แท้จริง หรือว่านำไปสู่ความพ้นทุกข์แต่บางครั้ง เราต้องให้โอกาสกัน เพราะว่าบางคนยังไม่สามารถเข้าถึงธรรม หรือว่ามีสติปัญญาพอ เขาได้กราบได้ไหว้ได้สักการะได้ทำบุญจะมีอ้อนวอนบ้างบนบานบ้าง แม้แต่เราก็เคยเป็น ซึ่งเราก็ต้องเข้าใจว่าบางครั้งบางคน จะให้เข้าใจธรรมะ หรือว่าจะให้เข้าใจในการที่จะปฏิบัติให้ได้ประโยชน์ในธรรม บางคนก็ยังไม่ถึงบางคนก็ยังไม่ได้ ฉะนั้นการก่อสร้างก็ดีการกราบไหว้ก็ดี สิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีความศรัทธาซ่อนอยู่ ในการแสดงออกเหล่านั้น และสิ่งที่เขาได้สักการะก็ยังให้เกิดประโยชน์หรือว่าทำให้เกิดคุณค่า แก่พระศาสนาได้ในระดับหนึ่ง คนที่อ้อนวอนคนที่บนบานเวลาเขาได้มา ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ไม่ทำบุญไม่ใช่ว่าเขาจะลืมศาสนาบางคนเขาก็ยังกลับมาทำบุญอุปถัมภ์ดูแลพระสงฆ์หรือว่า สร้างอะไรที่ทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ถึงแม้จะมาด้วยความงมงาย แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นบุญกลายเป็นประโยชน์ให้โอกาสกัน วันหนึ่งถ้าเขาสามารถเข้าใจวันหนึ่งสามารถที่จะเกิดสติปัญญาเขาก็จะนำตนไปสู่ความเจริญในธรรม นำตนให้เกิดปัญญานำตนให้สามารถที่จะได้ประโยชน์สูงสุดในการที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ การสร้างบางอย่างเพื่อสักการะบูชาก็มีคุณค่าเพราะว่ามีความศรัทธาซ่อนอยู่ การบูชาเพื่อที่ให้เกิดสติปัญญา ในการที่จะเอาคุณของพระพุทธเจ้า คือพระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิ์ที่คุณพระปัญญาธิคุณ เมื่อกราบแล้วระลึกถึงคุณแล้ว เราก็ตามรอยบาทตามรอยธรรม สร้างคุณเหล่านั้นให้เกิดขึ้นกับตนเองคือเป็นผู้มีความกรุณา สร้างความบริสุทธิ์ขัดเกลาตนเองตามรอยบาท แล้วเราก็เอาธรรมะไปปฏิบัติเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ในการเป็นอยู่ร่วมกัน ทั้งปัจจุบันหรือว่าในภายภาคหน้าหรือว่าที่สุดคือประโยชน์อย่างยิ่งที่จะนำตนไปสู่ความพ้นทุกข์ ฉะนั้นการสักการะบูชา ด้วยวัตถุดอกไม้หรือว่าสิ่งของเป็นบุญในระดับหนึ่ง การปฏิบัติบูชาโดยการที่เราเอาสถานที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจ เวลาเราไปสถานที่สำคัญความศรัทธาเพิ่มขึ้น กำลังใจเพิ่มขึ้น ปฏิบัติเพื่อให้เกิดพลัง ในการที่จะให้เกิดสติปัญญาในการที่จะทำให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ในธรรมะ ที่เรานำไปปฏิบัติที่จะให้เกิดธรรมะที่ยิ่งขึ้นไป ฉะนั้นวันนี้เรามาเจดีย์ที่สำคัญอีกที่หนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่า จะเห็นร่องรอยนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ จะไม่สมบูรณ์ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้กลายเป็นมรดกของศาสนา ผู้คนมาดูมาชมมากราบมาไหว้ จะด้วยเหตุอะไรจะได้อะไร อันนั้นเป็นเรื่องปัจจตังคือเป็นเรื่องเฉพาะตน เราอย่าไปสรุปว่า กราบด้วยความงมงายทั้งหมดอย่าสรุปว่า กราบเพื่ออ้อนวอนทั้งหมด หรือว่ามีความหลง ในการสักการะบูชา เพราะว่าเรื่องของจิตใจเรื่องของภายในเป็นเรื่องเฉพาะตน บางท่านอาจจะได้ประโยชน์ในการกราบสักการะ ที่เกิดกำลังใจ ในการที่จะกลับไปทำงานทำหน้าที่ในการดำเนินชีวิต มีกำลังใจในการที่จะประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งขึ้น ในการที่จะรักษาศีลให้ยิ่งขึ้น ในการทำสมาธิให้ยิ่งขึ้นหรือว่าศึกษาธรรม เจริญสติเจริญปัญญายิ่งขึ้น เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องภายใน ฉะนั้นเราต้องเอาประโยชน์ให้ได้ในส่วนอื่นที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็ต้อง มองข้ามหรือว่าให้โอกาสกันในการที่จะเอาประโยชน์ในโอกาสต่อไป ครับขออนุโมทนากับพระคุณเจ้า เดี๋ยวเราจะกราบสักการะ ระลึกถึงคุณของพระศาสดา ทั้งแสดงออกวันนี้เราได้ทำบุญ ในสถานที่สำคัญเจดีย์นี้เป็นเจดีย์ที่ใหญ่มากสร้างด้วยความศรัทธา เราเอาความศรัทธาตรงนี้มาต่อยอดเมื่อกี้เราได้ร่วมบุญทำบุญ เพื่อที่จะร่วมสร้างศาลากับปู่เป่านะครับที่จะเอาไปสร้างศาลาที่เมืองไทยบุญที่นี่แต่ว่าสามารถไปเกิดประโยชน์ที่เมืองไทยท่านว่าดีไหม ดีนะครับเราก็ได้บุญปู่เป่าก็ได้ปัจจัย วัดก็ได้ศาลา ก็เลยเกิดคุณค่าเป็นประโยชน์เป็นบุญกุศลด้วยกันนะครับสาธุนะครับสาธุ ปู่เป่ากราบรักษาเนื้อรักษาตัวกลับไปที่เมืองไทยให้ได้ สาธุ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็มีโยมมา
ครับเนี่ยแหละครับเนี่ยครับ
อ๋ออาจารย์พามาหมด โอ้ผมถามอยู่ เป็นคนไทย อาจารย์ที่วัดอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
โอ้จำได้แล้วจ้ะ
เออ
ตอนนั้นเจอที่ที่ขา
ก็ ก็อาจารย์สิกขานะครับวันนั้นเจอที่อาจารย์สิกขานะครับ
โอ้อาจารย์ผมก็คุ้นๆอยู่
ก็วันนั้นบอกว่า โยมรองดาวจะจะเจอพระอาจารย์ที่พุทธคยานั่นไงโยมรองดาวว่าตอนนั้นอยู่ที่พุทธคยา
เออครับ
เออ
โอ้ อันนี้พระอาจารย์เคยโบราณถวายที่พระอาจารย์ที่อุรุณจันทร์
ใช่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 
อ่าให้อาจารย์ไปสร้างวัดที่อุรุณจันทร์
พอแล้วพอดูมาดิเต้เอ้ยพอดูมาดิเต้ เดี๋ยวอ่าเอ้ยพอดูมาเอ้ยพอดูมาดิ ชอบกันมา เออ
มาดูกัน
ครับ
โอ้ยโมทนาว่าจะ
ครับครับครับ
มีโอกาสจะไปอยู่พระอาจารย์
ครับครับนิมนต์นิมนต์ครับ
พระที่ที่ให้
วัดวัดผมกว้างใหญ่มากจำสบายเลยครับเนี่ยถ้าไปที่มีต้นไม้ก็เยอะครับอ่าได้ดูได้ต้นไม้ครับสองสองสามร้อยสบายสบาย
อ๋อ ครับครับอาจารย์
ที่ผมครับ มีเมื่อไหร่ครับที่จะไป
โอ้ ตอนนั้นเคยไปดูเส้นทางแล้วอาจารย์ว่าจะเดินมาพม่า
ครับ
แล้วก็มา เข้ามารุ่นอาจารย์มา
ครับครับ
มาอีก หาพระอาจารย์แต่พอดีมัน
อ๋อ
เกิดสงคราม
ผมก็มาอยู่อ๋อครับผมครับ
ก็เลย ไม่ไม่ได้มาช่วงนั้น
ครับ
อ๋อเอานิมนต์ให้พระกราบหน่อยพระอาจารย์
ครับ ไม่เป็นไรครับอาจารย์เดี๋ยวผมก็จะไปไม่ทราบว่าครูก่อนสงกรานต์อาจารย์มีคณะจะไปก็ได้ครับเพราะว่าคณะอยู่รวมกันเขาก็จะพานักศึกษาไปที่มาสงกรานต์ครับ
อืม
มี
อาจารย์สุทิศไปช่วงไหน
อะไรครับ
อาจารย์สุทิศท่านก็เคยไป
ไม่ ตอนที่ผมไปเนี่ยผมก็อยู่มหาวิทยาลัยเลย
อืม โอ้เมื่อกี้มาเยอะคุยยังคุยกันนั่นอยู่เมื่อกี้
ครับครับ
ของคนไทยคำจี้มามาจากรุ่นอาจารย์มา ไม่รู้ว่ามากับอาจารย์
ตอนครับ ตอนห้าปีนะครับผมออกไว้ประมาณสามสิบไร่นะครับที่อรุณาจันทร์พอดีอาจารย์ก็ตอนนั้นก็ ก็ไม่มีเวลาที่จะลำบากเนาะ
ตอนนี้เวลามาครับตอนนั้นให้พระอาจารย์ชัยพรกับ
ครับผม ครับผม
พระมา
ครับผม
ไปไปดูที่อยู่ พระอาจารย์ท่านประราถวายที่ที่รุ่นอาจารย์
อ่า
พระอาจารย์ให้พระไปดูแล้ว
อ่า
แต่ว่าไม่มีเวลาไปอยู่
ใช่ครับ
โอ้ย
ก็อนุโมทนานะครับผมผม
สาธุกับพระอาจารย์ท่านนะ
นาแล้วกันนะครับผมครับได้อยู่อาจารย์ด้วยครับที่มา
โอ้ยโมทนา ครับพระอาจารย์
ครับมาทำบุญทำทานมาปฏิบัติธรรมที่แดนศรีสังเวช ขอให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองอีกทีนะครับที่จะ
สาธุโอ้โหนี่เหมือนคนไทยเลยนะเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้เมื่อกี้เห็นมาเห็นบอกถามว่านึกที่แรกนึกว่าเป็นพม่า
ครับ
ถามเขาบอกว่าเขาเป็นคนอินเดีย
ครับ
พอถามไปถามมาบอกเป็นไทยคำที่
ครับครับครับอันนี้เลยครับ
ไทยคำที่อยู่รุ่นอาจารย์ เอาอนุโมทนาพระอาจารย์
ครับครับ ครับ
ทุกบนทุกอย่างเดี๋ยวมีโอกาสเจอกันพระอาจารย์
ครับครับครับผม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 ขอบคุณมากครับ
ครับ
การนุ่งผมก็ไม่มือใหญ่ครับ สาธุอนุโมทนาทุกๆรูปครับ
สาธุกับพระอาจารย์หน่อย สาธุ ครับโมทนาพระอาจารย์ พระอาจารย์ท่าน นิมนต์พระอาจารย์ไปสร้างวัดที่อุรุณาจันทร์ เมื่อปีก่อนโน้นถวายที่ประมาณสามสิบไร่ พระอาจารย์ให้พระอาจารย์ชัยพร อากาศ พี่ชอหรือจะโจไข่สามสี่ลูก อ่ามาอยู่อยู่ช่วงหนึ่ง ที่อุรุณาจันทร์ ก็พอดีไม่สะดวกก็เลยได้กลับมาเมืองไทย มีใครอยากไปไหมนะครับ อินเดียนะครับแถบหนุนทางภาค ใกล้ๆพม่าอุรุณาจันทร์เนี่ยเหมือนพี่น้องที่มาเมื่อกี้นะ ที่อยู่เดินไปเดินมากับเรา แต่ว่าพระอาจารย์เคยเจอพระอาจารย์ที่เมืองไทย จำท่านไม่ได้ ท่านมาเล่าให้ฟังถึงจำได้ เอา แค่นี้ก็ดีใจแล้วนะครับ เอาสาธุนะสาธุ ครับมาไม่หมดวันละ ที่จะพาไปเดินธุดงค์รู้กัน ถ้ามีโอกาสนะครับ ตั้งจิตนอบน้อมพร้อมเพรียง กราบ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมกราบสักการะบูชา เกศ เกศริยาเจดีย์ อันเป็นสถานที่ บรรจุบาท พระศาสดาณสถานที่แห่งนี้ ขอการสักการะบูชานี้ จงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความเจริญ ในพระธรรมวินัย ในพระศาสนา ให้เกิดคุณค่า ให้เกิดความเจริญ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด สาธุสาธุ สาธุ อนุโมทา มิ ครับเราตั้งจิตนอบน้อมระลึกถึงขอความสงบให้ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะ